ครับสวัสดีครับผมช่างกุ้งครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานตัว Dr.Smart Garage นะครับกับ Suzuki Shogun นะครับก็คือรุ่นนี้นะครับจะไม่มีสัญญาณ K-Line ที่เอาไว้ดูพารามิเตอร์หรือดูการทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆได้นะครับแต่จะเอาไว้ช่วยนะครับอ่านโค้ดหรือนับไฟกระพริบให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็จะสามารถลบโค้ด error นะครับทั้งเป็นโค้ดที่เป็น real time และเป็นโค้ดที่เป็น story นะครับก่อนอื่นนะครับผมจะมานะครับแนะนำแบบที่ 1 ก่อนนะครับซึ่งในการอ่านโค้ด error ของ Suzuki Shogun นะครับหรือในโหมด standard ของด็อกเตอร์เนี่ยครับมันจะมี 2 วิธีนะครับก็คือวิธีที่ 1 ก็คือลบโค้ดโดยที่ไม่ต้องดูโค้ด error นะครับอาจจะดูโค้ด error จากไฟกระพริบที่เรือนไมล์นะครับวิธีที่ 2 ก็คือนะครับเราอาจจะต้องใช้ตัวสายอ่านไฟกระพริบผมเนี่ยของตัว Smart Garage นะครับไปต่อเข้ากับตำแหน่งสายของไฟกระพริบที่อยู่กับกล่องก็คือสายสีส้มน้ำเงินนะครับเพื่อที่จะนับไฟกระพริบให้กับ ช่างแล้วก็จะมาโชว์เป็นว่าไฟกระพริบเนี่ยคือรหัสอะไรที่ตัวด็อกเตอร์เดี๋ยวผมจะมาให้ดูวิธีที่ 1 ก่อนนะครับก็คือการอ่านการลบโค้ดนะครับโดยที่ไม่ต้องดูโค้ด error นะครับหรือเราจะดูโค้ด error ได้จาก หน้าปัดเรือนไมล์นะครับใช้ปากคีบนะครับต่อเข้ากับแบตบวกลบนะครับ ตัวด็อกเตอร์ก็จะติดนะครับแล้วก็ใช้สายนะครับที่ เสียบเข้าปลั๊ก service นะครับ จากนั้นนะครับเลือกที่ยี่ห้อ Suzuki นะครับเข้าการวินิจฉัยนะครับ เข้าไปที่ Suzuki นะครับ มันก็จะมีแค่ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับก็จะมีแค่ standard นะครับแต่ถ้าเวอร์ชันที่กำลังจะให้อัปเดตนะครับก็จะมีรุ่น GPS เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับเลือกเข้าไปที่ standard นะครับก็จะมี 2 หัวข้อนะครับก็คือดูรหัสผิดปกติกับ reset รหัสผิดปกตินะครับก่อนอื่นที่เราจะ reset รหัสผิดปกตินะครับต้องทำการนะครับใช้วิธี manual นะครับก็คือจะต้องเปิดกุญแจนะครับบิดคันเร่งค้างไว้นะครับแล้วเปิดกุญแจนะครับ รอจนกว่าไฟกระพริบนะครับแล้วก็ปล่อยนะครับ ก็จะมีไฟกระพริบไฟ FI กระพริบนะครับ จากนั้นนะครับก็มาเข้าที่ดูรหัสความผิดปกตินะครับ นี่เริ่มมาแล้วนะครับ2-1นะครับตัวนี้ที่ผมจำลองให้ดูก็คือจะเป็นชุดเซ็นเซอร์เรือนเร่งนะครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับ3ตัวนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับอุณหภูมิท่อรั่วไอดีนะครับเซ็นเซอร์ความดันในท่อไอดีนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับนี่ก็คือเซ็นเซอร์ที่มีปัญหาอยู่จาก story นะครับทีนี้ถ้าเราจะลบใช่ไหมครับเราก็ back กลับได้เลยครับแล้วก็มาที่ reset ได้เลยนะครับ Reset ไหมนะครับ ใช่นะครับแล้วเราก็มาดูที่ไฟกระพริบครับไฟกระพริบก็จะดับไปนะครับหายไปเหมือนกันนะครับถ้าเมื่อมีการลบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือลบเสร็จแล้วนะครับ ครับในส่วนวิธีที่2นะครับสำหรับช่างที่ต้องการอยากจะให้มีดู code error นะครับได้จากตัวด็อกเตอร์นะครับก็คือเราอาจจะต้องยอมปอกสายไฟที่ตัวกล่องนิดนึงนะครับจากนั้นก็นำปลั๊กนะครับ ที่มีติดไปให้กับชุดสายนะครับ ต่อแล้วก็นำมาคีบที่ กับสายนะครับสายนี้จริงๆก็คือเป็นสายไฟกระพริบของไฟ FI นะครับเพื่อที่เราจะอ่านสัญญาณไฟกระพริบแล้วมาโชว์เป็น code error ให้นะครับว่าคือเซ็นเซอร์อะไรที่มีปัญหานะครับก่อนอื่นเหมือนเดิมครับเลือกยี่ห้อก่อนครับ Suzuki นะครับ Standard Mode เหมือนเดิมนะครับเข้ามาที่ Standby นะครับพอเข้ามาที่ Standby เสร็จปุ๊บนะครับก็บิดคันเร่งสุดครับเปิดกุญแจ นะครับรอจนกว่าไฟกระพริบเหมือนเดิม พอไฟเริ่มกระพริบให้ปล่อยคันเร่งนะครับจากนั้นนะครับก็มาเข้าที่ดูรหัสความผิดปกตินะครับ นี่เริ่มมาแล้วนะครับ2.1นะครับตัวนี้ที่ผมจำลองให้ดูก็คือจะเป็นชุดเซ็นเซอร์เรือนเร่งนะครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับ3ตัวนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับอุณหภูมิท่อรั่วไอดีนะครับเซ็นเซอร์ความดันในท่อไอดีนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับนี่ก็คือเซ็นเซอร์ที่มีปัญหาอยู่จาก story นะครับทีนี้ถ้าเราจะลบใช่ไหมครับเราก็ back กลับได้เลยครับแล้วก็มาที่ reset ได้เลยนะครับ reset ไหมนะครับ ใช่นะครับแล้วเราก็มาดูที่ไฟกระพริบครับไฟกระพริบก็จะดับไปนะครับหายไปเหมือนกันนะครับถ้าเมื่อมีการลบเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือลบเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ back กลับออกได้เลยนะครับนี่คือจบแล้วนะครับก็คือมี2วิธีนะครับที่เอาไว้ใช้งานกับเจ้าตัวโชกันนะครับสมาร์ทน่าจะเหมือนกันนะครับสำหรับรุ่นที่ไม่มีสัญญาณ K-Line เนาะคือลักษณะปลั๊ก service เขาก็จะเป็นแบบ2เส้นนะครับเป็นปลั๊ก2เส้นสีขาวประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบนี้เราจะไม่สามารถที่จะดูข้อมูล Data การทำงานของเซ็นเซอร์ต่างๆได้ที่เหมือนกับรุ่นอื่นนะครับก็เลยต้องมีวิธีอย่างนี้เพิ่มเข้ามาแต่ก็สามารถลบได้เลยได้เหมือนกันนะครับคือบางทีเวลาถามว่าลบแบบ manual ได้ไหมก็ลบได้นะครับแต่เพียงแค่ว่าจังหวะที่เราจะต้องถอดเสียบให้ตรงตามเวลากำหนดเขาเนี่ยบางทีก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับถ้าใช้ตัว Smart Garage ลบนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับรวดเร็วขึ้นแล้วก็แม่นยำขึ้นนะครับก็ขอจบการแนะนำการใช้งานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ